เวลาที่เราจะทำงานกับ Look-Up Table นะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือว่าเราจะต้องรู้ซะก่อนว่าไฟล์ต้นทางของเราเนี่ยมันมาเป็นอะไร อย่างเช่นอันนี้เป็นแบบไฟล์ปกติธรรมดาเหมือนกับถ่ายด้วยกล้อง mirrorless อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลือกพวก picture profile standard flat natural อะไรทั่วๆไปนะครับ ไฟล์มันก็เหมือนกับมันเป็นสำเร็จรูปซึ่งใช้งานได้อยู่แล้ว ตัว Look-Up Table ที่จะใช้เนี่ยก็จะใช้ย้อมสี อันนั้นเนี่ยจะเรียกว่า Creative LUT นะครับมาลองดูก็ได้นะครับ เลือก Custom LUT ตรงนี้วางไปปุ๊บ แล้วก็เลือกตรงนี้ อันนี้ขอใช้ที่เป็นแพ็กเกจของ Osiris นะครับ เราจะเห็นว่า Look-Up Table เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยนะครับ มันจะมี 2 อัน อย่างเช่นอันนี้เป็น M31 M31 จะมี Log กับ Rec Prismo ก็จะมี Log กับ Rec เนี่ยครับ มีแบบเนี้ยเป็น Log กับ Rec หมดเลย อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้งาน ให้เราใช้ตัวที่เป็น Rec 709 เพราะว่าไฟล์มันเหมือนกับมันแค่ย้อมสีนะครับ ไม่มีการ convert อะไรทั้งสิ้น ก็เลือก Rec 709 เราก็จะได้เนี่ยครับ สวยๆแล้ว เห็นไหมสีก็จะแตกต่างจากแบบ standard ธรรมดารูปมาเห็นไหมน่าได้ละ จะเลือกว่าให้มันแรงหรืออะไรนี้ก็ไปเลือกเอาตามแต่นะครับ Input ก็จะเป็น Rec 709 Output ก็เป็น Rec 709 ธรรมดา กับอีกประเภทหนึ่งอีกประเภทหนึ่ง อันนี้จะมีขั้นตอนเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้เป็นตืดนะอันนี้ก่อนนะตัวเนี้ยถ่ายมาเป็น Log ของทางไอตัว Panasonic นะครับนี้ถ้าเกิดเราจะใช้ Look-Up Table อันนี้เนี่ย มันจะใช้แบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ถ้าเราต้องการจะใช้เนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็นที่ทำมาสำหรับ Log โดยเฉพาะ ซึ่งเวลาที่เราซื้อแพ็กเกจอะไรพวกนี้มันก็จะมีมาให้เนี่ยครับ อย่างเงี้ยมันก็จะมีแปลงจากตัว Log ไฟล์มาเป็น M31 เลยนะครับ จะเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยกดตรงนี้ ปึ้ง ก็จะเป็นการใช้ Look-Up Table ที่ based on log ขึ้นมา เราก็จะได้ไฟล์แบบนี้ ถ้าไปเลือกเป็น Rec 709 แบบนี้นะครับ มันจะไม่ออก เพราะว่ามันได้สีก็จริง แต่มันไม่ได้ convert พวก contrast อะไรมันไม่มา แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือพวกนี้เนี่ยมันจะมีตัว Log ที่ใช้สำหรับ convert เขาเรียกเป็น technical LUT นะครับ พูดผิดต้องเป็น LUT สำหรับ convert นะครับ ก็เป็น technical LUT นะครับ ก็อันนี้เลือกตรงนี้ตึ๊ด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  O series log to rec 709 พอเราเลือกตรงนี้ปุ๊บ อันนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับ convert จาก log มาเป็น 709 ซะก่อน ก็คือเป็นเหมือนกับแค่ convert ไฟล์เปิดมา แล้วถ้าจะย้อมสีก็ใส่ custom LUT ซ้อนเข้าไปอีกอันหนึ่ง แล้วก็เลือกตัว 709 ไม่เลือก Log แล้วนะ เพราะว่าเราแปลงมาเป็น 709 แล้ว เราก็เอา M31 ที่เป็น Rec 709 มาย้อมอีกทีหนึ่ง คือทำ2ขั้นตอน แต่ว่าก็แล้วแต่เราอยากจะใช้ตัวนี้เลยก็ได้ ไม่ต้องไอ้นั่น ถ้าเขามีให้ก็มาเป็น M31 ล็อกไปเลยก็ได้ ก็ดูครับว่าอันไหนที่มันโอเคกว่าก็เลือกอันนั้นนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะ ถ้าถ่ายมาเป็น Rec 709 อยู่แล้ว ใช้ LUT ที่เป็น Rec 709 ทำงาน ถ้าถ่ายมาเป็น Log ต้องใช้ LUT ที่เป็น Log ทำมาสำหรับ Log หรือไม่ก็ convert ก่อน แล้วก็ไปเอา Creative LUT มาช่วยงาน